เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่เก้าสิบสอง น้องสาวฉงวันส่งคนมาก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาด้วยตนเอง หลัวเซินยวนรับกล่องผ้ามา ทำท่าทางเชื้อเชิญ เข้าไปนั่งด้านในก่อนเถิด เขามองอีหนิงแล้วพูดว่า ข้ายังมีเรื่องต้องไปสะสาง เจ้าอยู่คอยต้อนรับคุณหนูซุนด้วย เมื่ออีหนิงได้ยินเขาบอกว่ามีธุระต้องสะสาง ก็อดนึกถึงแส้ที่เขาถืออยู่ในมือ และมือที่เปื้อนโลหิตเมื่อครู่ไม่ได้ ท่านไปจัดการเถิดเจ้าค่ะ ข้ากับพี่ฉงวันจะไปเดินเล่นที่สวนด้านใน อีหนิงรับคำ เขาผงกศีรษะไพร่มือไว้ด้านหลัง ก่อนจะก้าวเท้ายาวๆออกจากห้องโถงกลาง องครักษ์สองคนที่อยู่ข้างกายติดตามเขาไปด้านหลัง อีหนิงพาว่าที่พี่สะใภ้สามท่านนี้ไปเดินวนรอบสระบัว สาวใช้ตระเตรียมโต๊ะน้ำชาและของว่างต่างๆเอาไว้แล้ว ซุนฉงวันมีมารยาทอย่างยิ่ง เปี่ยมไปด้วยอิริยาบถของคุณหนูที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดี คำพูดคำจาเฉลียวฉลาด กอบกับเมื่อนางรักบ้านผู้ใด ก็รักอีกาที่อาศัยบนหลังคานั้น เนื่องจากนางชมชอบหลัวเซินยวน ดังนั้นจึงมองอีหนิงอย่างพึงใจหลายส่วน ไม่นานทั้งสองคนก็สนิทสนมกัน สนทนาปราศัยไปมาสักพัก ก็หาหัวข้อที่ชื่นชอบมาร่วมพูดคุยกันได้ เรื่องของว่างน้ำชา เมื่อยิ่งพูดคุยก็ยิ่งสนิทสนมกันยิ่งขึ้น ซุนฉงวันพูดชื่อของว่างที่เป็นมังสวิรัติออกมาหลายอย่าง นางดึงมือของอีหนิงไว้แล้วกล่าว ข้ารู้ว่าละแวกนี้มีหอน้ำชาที่ทำของว่างมังสวิรัติได้เยี่ยมยอดนัก ปกติแล้วข้าห้ามออกจากจวน มิสู้พรุ่งนี้ข้าพาเจ้าไปดู พวกเราเรียกองครักษ์กับบ่าวหญิงชราติดตามไปด้วยสักหลายคน เมื่อไปถึงแล้วบนชั้นสองยังสามารถชมคลองขนส่งได้ด้วย อีหนิงรู้ว่าซุนฉงวันหมายถึงหอน้ำชาแห่งนั้น ช่วงบ่ายพี่ชายสามพานางไปแล้ว แต่นางไม่อาจปฏิเสธเจตนาดีของซุนฉงวัน จึงเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เช่นนั้นวันพรุ่งนี้พี่ฉงวันก็มาหาข้าเถิดเจ้าค่ะ ทั้งสองคนเดินกลับไปตามทางช้าๆ จากนั้นก็พบหลัวเซินยวนกำลังนั่งสนทนาอยู่กับคนผู้หนึ่งในห้องโถงกลาง คนผู้นี้สวมชุดขุนนาง อายุประมาณสี่สิบห้าสิบปี บนใบหน้าของหลัวเซินยวนปรากฏรอยยิ้มจางๆ ทั้งสองคนสนทนากันอย่างเป็นมิตร เมื่อหลัวเซินยวนหันหน้ากลับมา เห็นทั้งสองคนก็กวักมือเรียกอีหนิง อีหนิง ท่านนี้คือใต้เท้าซุน เช่นนั้นก็คือบิดาของซุนฉงวัน อาจารย์ของหลัวเฉิงจาง ขุนนางใหญ่ขั้นสามของราชสำนัก อีหนิงยอบกายคารวะใต้เท้าซุน เนื่องจากการพบบุรุษที่ไม่ใช่เครือญาติ ถือเป็นเรื่องไม่เหมาะสม ดังนั้นหลัวเซินยวนจึงให้นางหลบอยู่ที่ด้านหลังของห้องโถงใหญ่ ขั้นกลางด้วยประตู นางได้ยินเพียงเสียงสนทนาของทั้งสองฝ่ายเท่านั้น ใต้เท้าซุนชื่นชมพี่ชายสามอย่างมาก ครานี้ที่มาก็เพื่อรับตัวซุนฉงวันกลับไป เขายังคล้ายตั้งใจไม่ตั้งใจ เอ่ยถึงหลัวเฉิงจางกับหลัวเซินยวน หลัวเซินยวนได้ยินก็ตอบกลับไปว่า อีกไม่นาน ท่านพ่อก็จะมาถึงแล้วขอรับ ก่อนที่ซุนฉงวันจะจากไป ก็เข้ามาร่ำลาอีหนิง อีหนิงรอจนนางจากไป ถึงได้เข้าไปคว้าแขนของพี่ชายสามที่เพิ่งเดินเข้ามา ข้าว่าคุณหนูซุนดูนิสัยใจคอไม่เลว รูปโฉมยังงดงามยิ่งนัก นางอยู่ใกล้เขามาก ท่อนแขนคล้ายจะสัมผัสได้ถึงส่วนเว้าส่วนโค้งของเรือนร่างนาง หลัวเซินยวนให้นางนั่งลงบนเก้าอี้กลม เขาพรูลมหายใจก่อนจะกล่าว ข้าไม่ได้มีใจต่อคุณหนูซุน เมื่ออีหนิงได้ยินก็ตะลึงงัน มิใช่ว่าทั้งสองคนหารือเรื่องมั่นหมายกันแล้วหรือ เหตุใดเขาจึงไม่มีใจต่อคุณหนูซุนแล้วเล่า หากเขาไม่ชมชอบนางจริง เหตุใดจึงไม่ปฏิเสธ ข้าฟังออกถึงเจตนารมณ์ของใต้เท้าซุน เขาอยากให้พวกท่านแต่งงานกันแล้ว อีหนิงกล่าว คุณหนูซุนรอท่านมาโดยตลอด หากท่านไม่ชอบนาง ก็ควรปฏิเสธโดยเร็ววัน หลัวเซินยวนโบกมือ ข้ารู้ขอบเขตดี สำหรับเขาการแต่งงานกับซุนฉงวันถือเป็นผลดี ที่สำคัญซุนฉงวันเองก็เหมาะสมกับเขามาก ยามนั้นที่เขาเงียบก็ถือว่าเป็นการตกลงยอมรับการกระทำของท่านพ่อโดยปริยาย เพียงแต่ต่อมาเขากลับบังเกิดความคิดความต้องการที่ไม่ควรมี ดังนั้นงานแต่งครั้งนี้จึงถูกเลื่อนมาโดยตลอด เขาจะรู้จักขอบเขตอะไรได้ อีหนิงขมวดคิ้วมุ่น นางไม่ค่อยชอบท่าทางเช่นนี้ของเขา อันที่จริงมนุษย์เช่นพวกเขาล้วนแสดงท่าทางแบบนี้กันทั้งนั้น คิดอะไรผู้อื่นไม่มีทางล่วงรู้ วางแผนอะไรไว้ ผู้อื่นไม่สามารถคาดเดา บางทีในใจเขาอาจมีแผนการอันใดอยู่ เขาเป็นเช่นนี้ ลู่เจียเสวียก็เป็นเช่นนี้ บางทีนี่อาจเป็นจิตใจที่ผู้อยากขึ้นเป็นใหญ่พึงมี อีหนิงพลันคิดถึงความน่าจะเป็นหนึ่ง นางชั่งใจชั่วครู่ ก่อนจะเอ่ยถามเสียงต่ำเบา ท่าน มิใช่ว่าชอบ คุณหนูรองเสียผู้นั้นกระมัง หลัวเซินยวนลอบหัวเราะหยันในใจ เขาลุกขึ้นยืน แสงตะวันชิงพรบนอกประตู สาดทอเข้ามาภายในห้อง อีหนิงสวมชุดสีเหลืองห่านลายลูกพลับ เรือนร่างเพรียวบาง เมื่อเทียบกับเขาแล้วก็ดูตัวเล็กบอบบางนัก แสงอาทิตย์อัสดงส่องสะท้อนข้อมือของนาง ขาวนุ่มเรียวบาง หากไม่ทันระวังก็อาจแตกหักโดยง่าย เขากลัวจริงๆ ว่าตนจะทนสะกดกลั้นไว้ไม่ไหว แล้วทำเรื่องอะไรลงไป อันที่จริงเขารู้นานแล้วว่าไม่ควรแต่งนางเข้ามา การวางนางไว้ข้างกายเป็นเรื่องที่อันตรายเกินไป ยิ่งเวลาผ่านไปเขาก็ยิ่งร้อนรน หลัวเซินหยวนโน้มตัวลงกล่าวกับนาง ข้าไม่ได้ชอบผู้ใดทั้งนั้น เจ้าอย่าได้คาดเดาส่งเดช อีหนิงจ้องในตาที่ประดุจแอ่งน้ำลึกของเขา รู้สึกว่าร่างกายตนคล้ายไม่อาจเคลื่อนไหว นางได้กลิ่นกายคุ้นเคยจากร่างเขา เมื่อมองใบหน้าหล่อเหลางามสง่า ก็ไม่แปลกใจเลย ที่จะมีผู้นิยมชมชอบในตัวเขามากมาย รอจนหลัวเซินหยวนจากไปแล้ว อีหนิงถึงได้ตื่นจากภวังค์ ทรงจือยกถาดลิ้นจี่เข้ามา คุณหนู คุณชายสามเตรียมสิ่งนี้ไว้ให้ท่าน เพิ่งส่งมาจากหมิ่นหนาน ทันทีที่ทรงจือเงยหน้ามองอีหนิงก็ต้องตกใจ คุณหนู เหตุใดท่านจึงหน้าแดงนัก เพราะไม่ได้เปิดหน้าต่าง จึงรู้สึกร้อนหรือเจ้าคะ อีหนิงสัมผัสใบหน้าตนเองโดยไม่รู้ตัว รู้สึกร้อนอยู่เล็กน้อย จึงผงกศีรษะ รู้สึกอบอ้าวจริงๆ เปิดหน้าต่างระบายอากาศหน่อยเถิด รถม้าคันหนึ่งแล่นออกจากเรือนของหลัวเซินยวน ยามนี้เป็นเวลาพลบค่ำแล้ว เฉิงหลางนั่งอยู่บนรถม้าที่ห่างไปไม่มากนัก จิบชาพลางมองรถม้าซึ่งวิ่งผ่านไปไกล เสียงจอแจของตลาดดังเล็ดลอดมาจากระยะไกล เขาพิงตัวกับผนังรถ ใบหน้าหล่อเหลาประณีต อาบไล้ไปด้วยแสงอาทิตย์อัสดง ขับให้ดูเย็นชากว่ายามปกติ มีเสียงเรียกขานจากด้านนอก ใต้เท้า เมื่อเฉิงหลางได้ยินก็วางถ้วยน้ำชาลง เรียกให้อีกฝ่ายเข้ามา คนผู้นั้นแหวกผ้าม่าน กล่าวกับเขา คนสอดแนมกลับมาแล้วขอรับ ไม่อาจแทรกตัวเข้าไปด้านในได้จริงๆขอรับ เฉิงหลางขมวดคิ้วมุ่น เขารู้สึกว่าคนที่ลู่เจียเสียให้มา ช่างไร้ประโยชน์ น้ำเสียงจึงเย็นชาอย่างยิ่งยวด ก็แค่จวนของสาวชิงแห่งศาลต้าลี่เป็นกำแพงทองแดงผนังเหล็กหรือไร เขาลอบสอดแนมมาหลายที่แต่ก็ยังไม่พบร่องรอยของคนผู้นั้นสุดท้ายเมื่อตรึกตรองดูก็พบว่าที่ที่อันตรายที่สุดน่าจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมากที่สุดการที่หลัวเซินหยวนจะซ่อนคนไว้ในที่ของตนไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เขาลอบซุ่มอยู่ด้านนอกมาสักพักแล้วนอกจากการเข้าออกของพ่อลูกตระกูลซุนก็ไม่มีผู้อื่นอีกแม้แต่คนเดียวแต่เมื่อส่งคนเข้าไปคนเหล่านั้นกลับไร้ประโยชน์นักสำหรับเฉิงหลางการวางกับดักผู้อื่นถือเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขาแต่เขาจะไม่สบอารมณ์อย่างยิ่งหากผู้อื่นปฏิบัติงานที่เขามอบหมายให้ไม่สำเร็จสิ่งนี้อาจทำให้แผนของเขาต้องประสบปัญหาคนที่มารายงานคล้ายมีท่าทีลังเล น่ากลัวว่าหลัวเซินยวนจะเตรียมแผนป้องกันไว้ล่วงหน้าแม้ด้านในจะไม่ใช่กำแพงทองแดงผนังเหล็กแต่การจัดเวรยามแน่นหนาไม่รู้ว่าเขาหาคนเหล่านี้มาจากที่ใดข้าน้อยดูแล้วอาจเป็นองครักษ์เสื้อแพรที่ใต้เท้าสีมอบให้เป็นการส่วนตัวทว่าบัดนี้พวกเราควรทำอย่างไรดี เจ้าส่งจดหมายให้ผู้บัญชาการแล้วหรือยังเฉิงหลางถามเขาคนผู้นั้นผงกศีรษะ ส่งจดหมายให้ผู้บัญชาการแล้วขอรับผู้ส่งสารตอบกลับมาว่าผู้บัญชาการกล่าวว่าหากไม่พบคนก็ไม่เป็นไรแต่ต้องสืบออกมาให้ได้ว่าเขาแพร่งพรายเรื่องใดออกมาหรือไม่ นี่ต่างจากการจับคนกลับมาอย่างไรมิน่าเล่าลู่เจียเสียถึงต้องเรียกใช้งานเขาผู้อื่นจะต่อกรกับหลัวเซินยวนจ้วงหยวนคนใหม่ได้อย่างไรเฉิงหลางมองประตูใหญ่ของจวนตระกูลหลัว เข้าไปไม่ได้ก็ช่างเถิดเขาหลับตาลงพิงตัวกับผนังรถม้าพลางเอ่ยเนิบช้า คอยจับตามองไว้ก็พอ พอถึงมื้อเย็นหลัวเซินยวนก็ส่งคนมาเชิญอีหนิงไปกินข้าวทว่าเมื่อนางไปถึงเขากลับไปที่ห้องหนังสือแล้วอีหนิงเข้าใจว่าเขาโกรธเคืองนางที่ไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว นางเองก็ไม่สบอารมณ์นักหากไม่อยากกินข้าวร่วมกับนางเหตุใดจึงเรียกนางมาเล่าอีหนิงมองอาหารที่นางโปรดปรานวางเรียงรายอยู่เต็มโต๊ะแต่กลับรู้สึกไร้ความอยากนางกินโจ๊กไปเพียงถ้วยเดียวแล้วก็กลับห้องหลังเก็บถ้วยตะเกียบเรียบร้อยบ่าวรับใช้ก็ไปรายงานหลัวเซินยวน คุณชายสามคุณหนูกินโจ๊กไปเพียงถ้วยเดียวขอรับ นางคงโกรธอยู่กระมัง หลัวเซินยวนอ่านรายงานพลางกล่าว พรุ่งนี้ข้าต้องออกจากจวนแต่เช้า เจ้าเตรียมของว่างที่นางชอบไว้ นับวันนางยิ่งผ่ายผอมลงเรื่อยๆ หลัวเซินยวนพยายามพบนางให้น้อยลง เขาไม่รู้จริงๆว่าเหตุใดจึงพานางกลับมา ทันทีที่คิดว่านางนอนอยู่ไม่ไกล เพียงเอื้อมมือก็สัมผัสได้ จะทำอย่างไรหัวใจก็ไม่ยอมสงบ เขายกถ้วยชาขึ้นมาจิบ องครักษ์ที่ปรนนิบัติอยู่ด้านข้างชะงักไปเล็กน้อย ใต้เท้า น้ำชาเย็นแล้ว ข้าน้อยจะเอาไปเปลี่ยนให้ท่าน ไม่ต้อง หลัวเซินยวนเอ่ยถาม รถม้าที่ซุ่มอยู่ตรงทางเข้าตรอก ยังไม่ไปอีกหรือ องครักษ์ตอบ ยังไม่ไปขอรับ ใต้เท้าอยากจะล่องูออกจากรูหรือขอรับ หลัวเซินยวนส่ายศีรษะ งูตัวนี้เจ้าเล่ห์นัก ไม่มีทางออกจากรูง่ายๆ เขาวางถ้วยชาในมือลง ว่างหยวนกับลู่เจียเสียไม่มีการเคลื่อนไหว เกรงว่าครานี้คงส่งยอดฝีมือมา เจ้าอย่าให้พวกมันสังเกตเห็นก็พอ ผู้ที่มาน่าจะเป็นเฉิงหลาง คนผู้นี้ถือเป็นลูกน้องฝีมือเยี่ยมของลู่เจียเสีย หลัวเซินหยวนให้องครักษ์ถอยออกไป แม้หลิวผูจะเป็นขุนนางช่อฉน ทว่าคนสนิทกลับจงรักภักดีอย่างยิ่งยวด ถูกทรมานจนถึงขั้นนั้น ก็ยังไม่ยอมปริปากสักคำ สีเหวยให้เขาใช้ทุกวิถีทาง เพื่อเค้นเอาความออกมาให้ได้ คลำหาความเชื่อมโยงของเรื่องนี้ให้ชัดเจน แต่ถึงแม้อีกฝ่ายจะถูกทรมาน จนแทบสลายเป็นเถ้ากระดูก ก็ยังเค้นถามอะไรออกมาไม่ได้ เช่นนั้นก็อย่าลงมือกับคนผู้นี้อีก หลัวเซินยวนพิงตัวลงบนเก้าอี้ มองเทียนที่กำลังมอดไหม้ ครุ่นคิดเงียบๆ วันนี้อีหนิงตื่นแต่เช้าตรู่ กินอาหารเช้าไปเพียงนิดเดียว ก็เริ่มลงมือสั่งการบรรดาสาวใช้บ่าวหญิงชรา ให้เก็บกวาดทำความสะอาดเรือน ซุนฉงวันกล่าวว่าวันนี้จะมาหานาง นางเอ่ยถามบ่าวไพร่ ถึงได้รู้ว่าหลัวเซินยวนออกไปที่หน่วยงานแต่เช้า อีกไม่นานก็น่าจะกลับมา นางไปต้อนรับซุนฉงวันที่ห้องโถงกลาง ซุนฉงวันลงมาจากรถม้า วันนี้สวมชุดสีฟ้าลายเถาวัลย์เกี่ยวกระวัด กระโปรงสีขาวดุจหิมะ ประทับลายสิบสองภาพ ประดับต่างหูไข่มุกทะเล เพียงลมพัดโชย กระโปรงก็พลิ้วไหว งามประดุจเทพเซียน เมื่อเข้าไปในห้องโถง ซุนฉงวันก็ให้สาวใช้ยกกล่องหลายกล่องเข้ามาให้อีหนิง คุณหนูซุนผู้นี้ใจกว้างนัก ของที่มอบให้ล้วนเป็นไข่มุก แป้งประทินโฉมชั้นเลิศ ทั้งยังมีขี้ผึ้งหอมสีอัมพันกล่องหนึ่ง ดมแล้วได้กลิ่นหอมของลูกสาลี่อ่อนๆ อีหนิงหยิบกล่องขึ้นมาดม เมื่อเห็นนางมองซ้ายแลขวา ก็หัวเราะก่อนเอ่ย พี่ชายสามออกไปตั้งแต่เช้าตรู่แล้วเจ้าค่ะ ซุนฉงวันแก้ต่างเสียงแผ่วเบา ข้าไม่ได้มองหาเขาสักหน่อย สีหน้านางดูผิดหวังเล็กน้อย ที่สำคัญ ข้ารู้ว่าเขาไม่ยินดีพบข้า ท่านอย่าได้คิดมากเกินไป อีหนิงวางกล่องเครื่องประดับสีแดงสดเคลือบเงาลง พูดคุยกับนางเรื่องของหลัวเซินยวน ครั้นพี่ชายสามยังเยาว์วัย ข้าจำได้ว่ามีคุณหนูตระกูลเกาคนหนึ่งมาชอบพอเขา แต่เขากลับปั้นหน้าเย็นชาใส่นางตลอดเวลา จนทำให้นางตกใจกลัวหนีไป ท่านอย่าได้เห็นว่าเขาเฉลียวฉลาด บัดนี้ดำรงตำแหน่งเป็นถึงสาวชิงแห่งศาลต้าหลี่แล้ว แต่เกรงว่ายังคงมีนิสัยเช่นนี้อยู่ ข้าไม่กลัวว่าเจ้าจะหัวเราะข้าหรอก ข้าเห็นเจ้าเป็นเหมือนน้องสาวแท้ๆ จึงยินดีจะพูดกับเจ้า น้ำเสียงของซุนฉงวันนุ่มละมุน มุมปากปรากฏเป็นรอยยิ้มจางๆ อุปนิสัยของเขาเย็นชา แต่ก่อนท่านพ่อให้เขาสอนหนังสือข้า เขาก็เอาแต่เรียกข้าว่าคุณหนูซุน ต่อมาข้าไม่อยากให้เขาเรียกข้าเช่นนั้น จึงบอกกับท่านพ่อว่าข้าไม่อยากเรียนหนังสือกับเขาแล้ว ตั้งแต่เด็กข้าก็รู้ความเชื่อฟัง ไม่เคยทำตามอำเภอใจมาก่อน เขาจนปัญญาจึงเรียกขานข้าว่าน้องสาวฉงวัน เมื่อข้าได้ยินก็รู้สึกว่าข้าแตกต่างจากผู้อื่นแล้ว คนที่พึงใจเขามีมากมาย ข้าเองใช่ว่าจะไม่รู้ เซี่ยอุ้นหลานสาวของท่านเสนาบดีเซี่ย ครานั้นที่ได้พบเขาที่จวน ก็มีใจต่อเขา มักคอยตามติดเขาบ่อยครั้ง ถึงข้าจะเห็นเขาปฏิบัติต่อคุณหนูเซี่ยอย่างไม่สบอารมณ์สักเท่าใด แต่ข้าก็ยังรู้สึกเสียใจ แม้ข้าจะได้รับการยกย่องว่าเป็นสตรีที่มีความสามารถ แต่ก็หาเทียบกับคุณหนูรองเซี่ยไม่ได้ คุณหนูรองเซี่ยสามารถสนทนาต่อคำกับเขาได้ แต่ข้าทำไม่ได้ เขายังเอาแต่หลบเลี่ยงงานแต่งงานของพวกเรามาโดยตลอด เซี่ยวินเป็นหลานสาวสายตรงของท่านเสนาบดีเซี่ย มีชื่อเสียงเรื่องพรสวรรค์และความสามารถเป็นอย่างมาก ในกลุ่มสตรีสูงศักดิ์ ที่สำคัญยังมีรูปโฉมงดงามสครานถึงเพียงนั้น ซ้ำชาติกำเนิดยังสูงส่ง ในด้านนี้ อีหนิงเองก็ไม่อาจหารเทียบ อีหนิงเพียงเรียนรู้ครึ่งครึ่งกลางๆเท่านั้น ที่สำคัญนางยังเป็นเพียงเด็กที่ถูกอุ้มกลับมา ส่วนเซียวินเป็นคุณหนูสายตรงที่เติบโตในตระกูลขุนนางใหญ่โดยแท้จริง ข้ายิ่งคิดก็ยิ่งวิตกกังวล เกรงว่าวันหนึ่งเขาจะไปชมชอบผู้อื่น แม้ท่านแม่จะสอนให้ข้ารักตนเคารพตนเอง ซุนฉงวันกล่าวอย่างกล้ำกลืน แต่ข้ากลัวจริงๆ ว่าวันหนึ่งเขาจะพูดว่าไม่อยากแต่งงานกับข้า ข้าคงต้องตามตอแยเขา ต่อให้ต้องเป็นอนุของเขา ข้าก็ยินดี เมื่ออีหนิงได้ยินก็ตกตะลึง คาดไม่ถึงว่าซุนฉงวันจะชอบหลัวเซินหยวนขนาดนี้ เมื่อนึกถึงถ้อยคำที่พี่ชายสามกล่าวเมื่อคืน นางก็กุมมือของซุนฉงวันไว้โดยไม่รู้ตัว ซุนฉงวันส่ายหน้า คลี่ยิ้มพลางเอ่ย ช่างเถิด จะกล่าวเรื่องนี้ไปใหญ่ ข้าจะให้เจ้าดูของหายากสิ่งหนึ่ง เป็นของที่แม่นมเอากลับมาให้ข้าในคราก่อน นางหยิบเก้าห่วงปริศนาที่เชื่อมต่อกันออกมาชุดหนึ่ง นำออกมาให้อีหนิงลองเล่น ห่วงเหล่านี้คล้องต่อกัน ยากจะแก้ออก เดิมห่วงพวกนี้ยังไม่ยุ่งเหยิงถึงเพียงนี้ พี่ชายสามของเจ้าเคยแก้ได้แล้ว แต่ข้ากลับทำให้ยุ่งเหยิงอีกแล้ว อีหนิงไม่ค่อยสนใจของเล่นเด็กน้อยเหล่านี้สักเท่าใด ทว่าเมื่อมองท่าทางคาดหวังของซุนฉงวัน นางก็รับมาลองแก้ดู ในเวลานี้เองก็มีบ่าวหญิงชรารายงานมาจากด้านนอก กล่าวว่ามีเรื่องต้องการพบคุณหนูซุน อีหนิงให้นางเข้ามา นางรู้ว่าบ่าวหญิงชราผู้นี้คือนางเจียง บ่าวรับใช้ข้างกายพี่ชายสาม นางเจียงส่งจดหมายฉบับหนึ่งให้ซุนฉงวัน กล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณหนูซุน ไต่เท้าหลัวกล่าวว่า เดิมควรให้คนเอาไปมอบให้ไต่เท้าซุน แต่ในเมื่อวันนี้ท่านมาที่นี่ จึงรบกวนเอากลับไปให้ไต่เท้าซุนด้วยเจ้าค่ะ เมื่อซุนฉงวันได้ยินก็ผงกศีรษะ ราวกับเคยชินเสียแล้ว นางรับจดหมายมาเก็บไว้ในแขนเสื้อ อีหนิงปลายตามองซองจดหมายขาวโพลนนั้น เกรงว่าคงมีเรื่องสำคัญอันใด นางจึงไม่ได้เอ่ยปากถาม ห่วงในมือถูกแก้ออกมาทีละวงทีละวง จนเสียงเคร้งสุดท้ายดังขึ้น ห่วงทั้งเก้าวงแยกออกจากกัน พี่ฉงวัน ท่านดูที มิใช่ว่าแก้เช่นนี้หรือ ซุนฉงวันรับไปดูด้วยความประหลาดใจอย่างยิ่ง แก้ออกได้อย่างไร นางจะต้องให้อีหนิงสอนวิธีการแก้เสียแล้ว ทั้งสองคนพูดคุยสวนเสเฮฮาอยู่สักพัก จู่ๆซุนฉงวันก็กล่าวขึ้น ใช่แล้ว เมื่อวานกล่าวว่าจะพาเจ้าไปชิมของว่างน้ำชา เมื่อครู่เกือบลืมไปเสียแล้ว ในจวนนี้ไม่มีอะไรน่าชม เจ้าเพิ่งมาที่นี่ มิสู้ข้าไปชมคลองขนส่งเป็นเพื่อนเจ้า อันที่จริงอีหนิงไม่อยากออกจากเรือน ไม่ใช่เพราะเหตุผลกลใด แต่เป็นเพราะนางเกียจคร้าน หากไม่จำเป็น ยิ่งเคลื่อนไหวน้อยเท่าใดก็ยิ่งดี คุณหนูซุนเองก็น่าจะถูกเลี้ยงให้อยู่แต่ในจวน น้อยครั้งนักที่จะได้ออกจากจวน วันนี้เกิดความกระตือรือร้นขึ้นมา กล่าวว่าอยากจะทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดี หลังเกิดเรื่องของเซินอี้คราก่อน ไม่ว่าอีหนิงไปที่ใด ก็จะพาสาวใช้ไปด้วยเป็นขบวนใหญ่ ในเมื่อไม่อาจปฏิเสธ จึงให้ทรงจือไปตามพวกชิงชีกับอีกหลายคนเข้ามา เพื่อออกเดินทางไปพร้อมกัน ทว่าเพิ่งเดินออกจากประตู ก็ถูกองครักษ์รั้งตัวไว้ ผู้ที่เป็นหัวหน้าเชิญนางกลับไป สีหน้าเต็มไปด้วยความลำบากใจ คุณหนู ใต้เท้าไม่อยู่ ข้าน้อยไม่กล้าปล่อยให้ท่านออกไปขอรับ นี่จะเป็นอะไรไป ซุนฉงวันกล่าว พวกเราเองก็กลัวว่าเมื่อออกไปแล้วจะไม่ปลอดภัย มีสู้เจ้าให้องครักษ์จำนวนหนึ่ง ติดตามพวกเราไปก็สิ้นเรื่อง อีหนิงเองก็ยิ้ม รอเขากลับมาแล้ว ข้าจะคุยกับเขาเอง พวกเราเพียงไปดื่มชาที่หอน้ำชาเท่านั้น ซุนฉงวันใคร่ครวญได้รอบคอบ หากมีองครักษ์ติดตามไปด้วย นางเองก็วางใจลงไม่น้อย ผู้ที่เป็นหัวหน้าลังเลอยู่ชั่วครู่ เขาเป็นบ่าวจึงไม่กล้าขัดอีหนิง เขาสั่งให้คนไปเรียกองครักษ์มาจำนวนหนึ่ง กำชับให้ดูแลพวกนางให้ดี
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ